นี่คะ17 องศา
ตรงจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นที่ราบสูงโบลาเวน ในตรงแถบตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยก็คือเขาจะปลูกกาแฟกัน ใช่ไหมฮะจะเห็นไร่กาแฟที่เราขับรถผ่านมาตลอดเนี่ยเราจะมีไร่กาแฟตามข้างทาง จริงๆว่ามันเป็นพืชยืนต้นไม่รู้ว่าเรียกสวนหรือเรียกไร่ เพราะว่าถ้าเป็นพืชยืนต้นก็คงจะเรียกสวนนะเนาะ สวนกาแฟ ในสภาพบ้านเรือนทั้งหมดเนี่ย ที่เราผ่านมาทั้งหมดเนี่ยมันเหมือนกับประเทศไทยที่ย้อนไปไม่ใช่เพียง20หรือ30ปีเมื่อ50ปี60ปีที่แล้วแต่เพียงกันว่ามันจะมี ไฟฟ้าหรือโทรศัพท์เข้ามาซึ่งมันจะสมัยใหม่กว่าแต่สภาพการเป็นอยู่หรืออะไรพวกนี้ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่ ก็เป็นแบบวิถีชาวบ้านที่เขาอยู่กัน บ้านเรือนก็ยัง เป็นแบบเดิมๆอยู่ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยคือไร่กาแฟ ทั้งสองฝั่งเนี่ยเป็นไร่กาแฟตรงนี้ก็เป็นกาแฟฝั่งขวามือก็คือกาแฟเหมือนกัน เนี่ยคือสวนกาแฟ สุกแล้ว พร้อมเก็บแล้วเนี่ย นี่ต้นนี้ทั้งต้นเลย ทั้งต้นเลยเนี่ยต้นนี้ นี่ก็สุก เดินเข้ามาดูในสวนกาแฟ มีเยอะเลยฮะ ที่ฝั่งลาวนี่เพียบเลยเนี่ยกาแฟเนี่ย มอสขึ้นเต็มต้นเลย สวนกาแฟพร้อมที่จะเก็บกันแล้วมีเยอะพอสุกเยอะ ต้นนี้เต็มเลยโอ้โห ของในย่านตรงนี้เนี่ยก็บอกว่า เศรษฐกิจค่อนข้างที่จะดี เพราะว่า มีหลายบ้านที่แปลกใหม่ออกไป เพราะว่า มีการปลูกกาแฟกันแล้วทำให้รายได้ของครอบครัวชุมชนตรงนี้ดีขึ้น นะมันก็เป็นอย่างนั้น เพราะว่าทั้งนั้นเลยเนี่ยกาแฟหมดเลย ยามเช้าได้จิบกาแฟ ของที่นี่ นะก็ต้องบอกว่ากาแฟของเขาดีจริงแหละ นะ เป็นกาแฟที่ทางโฮมสเตย์เขาทำไว้ให้นี่คือเป็น ดริปกาแฟนะ ชิมแบบที่ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยเนี่ย รสชาติดีจริง ถูกใจเลยนะถึงเราจะไม่ใช่คอกาแฟแบบชั้นเลิศอย่าง คนอื่นเขาแต่เราก็ต้องบอกว่ากาแฟของเขาเมื่อจิบเข้าไปแล้วนี่ก็ต้องบอกว่าดีนะฮะไม่ได้ไปยกยอใครอวยใครแต่เราบอกก็ว่ากาแฟของที่โบลเวนเนี่ยยอมรับเลยว่าดีจริงๆ ตรงนี้คือทางเข้าโรงเรียนชั้นประถม เป็นบ้านพักของ ครูหรือของเจ้าหน้าที่ไม่รู้นะ ตรงนี้หลังเก่านี่อันนี้เป็นอาคารเรียน สภาพบริเวณที่เรียน โรงเรียนบริเวณโรงเรียนเนี่ยก็จะมีแค่นี้เอง นั่งมอเตอร์ไซค์ชม บริเวณรอบหมู่บ้านที่ไปพักอยู่ นะบ้านหนองหลวง เมืองปากซ่อง ซึ่งสภาพหมู่บ้านตรงนี้ก็ยังเป็นดินธรรมดามีน้ำขังบ้างในเวลาที่มีฝนตกแล้วก็คือเป็นน้ำขังตามท้องถนนเนี่ยนะ ซึ่งสภาพบ้านก็ มีทั้งสวนกาแฟอยู่ในหมู่บ้านนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะห่างจากตัวเมืองพอสมควรนะจุดนี้ ฉะนั้นบ้านนี่ก็เป็นแบบดั้งเดิม เดิมๆอยู่เลยนะก็จะมีบางบ้านบ้างละที่เป็นสมัยใหม่ขึ้นมามีปูน ผสมเป็นแบบบ้านชั้นครึ่งอะไรประมาณอย่างนี้นะการใช้ชีวิตของผู้คนที่นี่ก็ค่อนข้างจะ เรียบง่าย นะฮะ วันนี้เป็นวันพระเราก็จะเห็นที่ผ่านมาเนี่ยที่เดินผ่านมา ก็จะเห็นมีผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ย ก็เตรียมตัวไปวัดกัน นะ ก็นั่งรถชมบรรยากาศยามเช้าๆนะครับมอเตอร์ไซค์อย่างดีเลย ชมบรรยากาศของหมู่บ้านไป ใช่ไหมอันนี้บ้านที่เราเห็นนี่ก็ยังเป็นสมัยใหม่ไปแล้ว เป็นบ้านปูนละ แต่สภาพถนนหนทางในหมู่บ้านยังไม่ได้เทปูนหรืออะไรเหมือนกับฝั่งไทยอะนะ ยังเป็นแบบนี้อยู่ เห็นไหมฮะ ตามถนน มันก็เป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งของ คนที่เขาอาศัยในแต่ละท้องถิ่นนะเราจะบอกว่าตรงนั้นดีกว่าตรงนี้ตรงนี้ไม่ดีเท่ากับตรงนู้นมันคงไม่ใช่นะฮะแล้วแต่สภาพการเป็นอยู่ของ แต่ละที่แต่ละแห่ง
มันขี่รถเก่งวะ หมู่บ้านออกไปทางหน้าพุ่นได้บ่ ป่า
ตรงทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยนะออกจากเมืองปากซ่องมานี่ ทางก็ยังเป็น ลูกรังอยู่นะ ก็ไม่ค่อยมีหลุมมีบ่อแล้ว ค่อนข้างจะเป็นลูกรังอัดแน่นนะ แต่ถ้าช่วงหน้าฝนก็คงจะ เละอยู่เหมือนกัน นะฮะฉะนั้นเราจะ บอกว่า ในสภาพของการเป็นอยู่เนี่ยในท้องถิ่นตรงนี้เขาดีไหมดูภาพรวมๆแล้วที่ออกมาข้างนอกที่นี่น่าจะดีที่สุดแล้วนะในบริเวณของที่ตรงที่ราบสูงแห่งนี้ นะราบสูงโบลาเวนเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ดูใช้ได้เลยล่ะเนาะ